ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้อ่าแป๊บๆครึ่งปีหลังแล้วนะครับนะ มาดูกันว่าคุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman เขาจะมาสื่อถึงเรื่องที่ค้างคามานาน มันควรจะคลี่คลายได้ ผมดูแล้วนะ แล้วก็ห้าไม้เท้า Five of Wands ใครมีปัญหาผู้คนแวดล้อมมันจะคลี่คลายแน่นอน เผลอๆมีทางออกตัดจบได้เลย แล้วก็ The Tower ชัดเจน มีโอกาสที่ปัญหาจะจบลงนะครับ พบทางออก หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands โอกาสดีๆ ทางการใช้ชีวิตทางการงานหรือเรื่องใดๆก็ได้ แล้วก็เจ็ดดาบ Seven of Swords คุณจะมีทางหนีทีไล่ แล้วก็รู้ว่าใครมาดีไม่ดีอย่างไร ทุกคนที่แวดล้อมอยู่จะปรากฏชัดเจนขึ้น ตัวตนแต่ละคนจะชัดเจนขึ้นนะครับ ใครปกปิดปิดบังอะไรไว้ มันจะโป๊ะแตก เออ หกเหรียญ Six of Pentacles มิตรดีๆจะเข้ามาในชีวิต มีโอกาสทำสิ่งดีๆ อ่า Wheel of Fortune โชคดีมาถึงแล้ว ครึ่งปีหลังนี้เป็นครึ่งปีที่โชคดี แล้วก็ The Hermit โอเค ใช้ชีวิตให้ปกติอยู่ให้สงบ อย่าวุ่นวายเรื่องคนอื่นแล้วจะดีเอง ตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองมาขยายความกันคุณกองที่หนึ่ง คุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้ ว่ากันตามหน้าไพ่เลยนะ เอาตรงๆเลยเริ่มจากปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่คุณมีอยู่ค้างคาคาราคาซังมานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องคน ปัญหาจากคน ความวุ่นวาย ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวง ปัญหาการงาน การแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นแทงข้างหลังอะไรแบบนี้ นินทากันในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาที่มาจากคนอื่น ที่เกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ทำนองนี้กำลังจะยุติลงแล้วกำลังจะจบลง กำลังจะมีทางออก บางท่านอาจจะเจอเรียกว่าสิ่งดีๆแบบปุบปับฉับพลันปัญหาถูกแก้โดยฉับพลันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างยกทั้งแผงเลยแบบว่าคนที่มีปัญหากับคุณอาจจะหายไปเปลี่ยนที่ทำงานถูกสั่งย้ายหรือมีการโยกย้ายใดๆหรือแม้แต่มีเหตุให้ต้องแยกย้ายจากกันคนที่เคยสร้างปัญหาจะห่างจากคุณไปเองหรือถ้าไม่ใช่เขาห่างไปเองก็แปลว่าคุณมีที่ไปคุณมีทางใหม่ที่ทางใหม่ที่เหมาะสมกว่าเดิมคุณมีที่ไปแน่นอน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ในครึ่งปีหลังนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งไหนก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับฝั่งคุณหรือฝั่งคู่กรณีการงานคุณจะดีขึ้นคุณจะพบโอกาสดีๆในเรื่องหน้าที่การงานโดดเด่นมากนะครับหรือถ้าไม่ใช่การงานถ้าการงานคุณปกติดีแปลว่าคุณจะมีโชคดีด้านอื่นได้เช่นกันมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตบางอย่างหรือได้เริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยทำหรือสิ่งที่อยากจะทำอยู่นานแล้วไม่ได้ทำสักทีคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นและเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยอืม ตอนนี้นะนับจากบัดนี้เป็นต้นไปครึ่งปีหลังนี้ คนแวดล้อมคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่แวดล้อมคุณจะเผยด้านที่แท้จริงเผยธาตุแท้ออกมาทั้งดีและไม่ดีคนดีก็จะปรากฏชัดว่าดีจริงส่วนคนไม่ดีก็จะปรากฏด้านมืดออกมาจะปรากฏนิสัยธาตุแท้นิสัยใจคอที่แท้จริงออกมาทำให้คุณรู้ว่าใครเป็นยังไงคนไหนที่คุณเคยสงสัยว่ามีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณอะไรยังไงเขาจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงส่วนคนดีๆที่ดีจริงๆน้ำใสใจจริงก็จะยังคงอยู่กับคุณนะครับและชักชวนกันไปทำสิ่งดีๆดังกล่าวเมื่อกี้ว่าคุณมีโอกาสเริ่มต้นทำสิ่งที่ไม่เคยทำหรือเริ่มต้นทำสิ่งที่อยากทำไม่ว่าจะเป็นกิจการที่ทำคนเดียวงานที่ทำคนเดียวกิจกรรมเดี่ยวๆหรือจะเป็นงานกลุ่มกิจกรรมกลุ่มทำกับบัดดี้ทำกับเพื่อนร่วมก๊วนแบบนี้ก็ได้มีโอกาสที่พอสิ่งไม่ดีพ้นไปแล้วปัญหาคลี่คลายแล้วคนดีๆที่ยังเหลืออยู่เขาจะสนับสนุนคุณมากๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานจริงจังงานเล่นๆงานอดิเรกหรือว่ากิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่คุณดำริทำขึ้นมาเออริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาจะมีแต่คนเรียกว่าสนับสนุนคุณนะครับนะอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่มีคนสนับสนุนก็จะไม่มีใครขัดขวางเรียกว่าคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการทำได้เลยแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องและไม่เดือดร้อนใครนะไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเองนะครับอืมประมาณนี้ถึงจะมาถูกทาง ครึ่งปีหลังนี้คุณอยู่ในช่วงดวงขาขึ้นดวงคุณจะค่อยๆดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะรอคอยบางอย่างมานานปัญหาเก่ายืดเยื้อมานานบทมันจะดีมันดีเลยใช่แต่มันจะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดดวงกองนี้ทายให้ว่าดีแบบค่อยๆดีขึ้นและมีคำแนะนำปิดท้ายด้วยใบนี้ว่า เมื่อดวงดีแล้วอยู่ให้สงบอย่าไปยกตนข่มท่านอย่าตื่นเต้นเกินกว่าเหตุหรืออย่าป่าวประกาศมากเกินไป มีอะไรดีๆเข้ามาเก็บไว้ชื่นใจเงียบๆอ่าส่วนตัวหรือชื่นใจกันในครอบครัวพอไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังไม่ต้องไปอวดใครเออมีเงินเข้ามามีงานใหม่ๆไม่ต้องไปเล่าให้เพื่อนฝูงฟังไม่ต้องไปอวดเพื่อนที่ทำงานไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังทั้งสิ้นคนแวดล้อมเขาไม่ได้คิดร้ายกับคุณแต่ถ้าคุณอวดมากไปอาจจะมีคนหมั่นไส้มีคนไม่พอใจและกลั่นแกล้งคุณได้นะบางทีคนเราบางทีไม่ได้มีศัตรูแต่ถ้าเรา over action เกินไปขออนุญาตแนะนำตรงๆนะก็อาจจะมีคนไม่พึงพอใจได้ประมาณนี้คำพูดสามารถสร้างมิตรก็ได้และคำพูดสามารถสร้างศัตรูก็ได้กองที่หนึ่งนี้แนะนำกันตรงๆเลยว่าเมื่อมีความสุขความเจริญขึ้นแล้วอยู่ให้เงียบอืมจะใช้ชีวิตอ่าสมถะหรือว่าจะใช้ชีวิตหรูหราเงียบๆก็แล้วแต่เรียกว่ามีความสุขกับตัวเองและครอบครัวให้เต็มที่ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องอวดใครย้ำเลยสำหรับบางท่านถ้าคิดจะปฏิบัติธรรมคิดจะไปอยู่วัดหรือแม้แต่ปฏิบัติธรรมที่บ้านหรือบางท่านแม้แต่คิดจะไปบวชก็สามารถทำได้เช่นกันกับพลังงานลักษณะนี้นะครับเอาตามความสะดวก ความดีงามอยู่ที่ใจสถานที่แล้วก็วิธีปฏิบัติเป็นเพียงองค์ประกอบ การทำบุญทำกุศลทำที่ไหนก็ได้ขอเพียงใจถึงเท่านั้นนะย้ำว่าอยู่ให้สงบแล้วจะดีเองคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้นี่คือโชคดีของคุณในครึ่งปีหลังนะครับนะตอนนี้ก็มาถึงครึ่งปีหลังแล้วก็ค่อยๆดูกันไปค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปใครที่รู้สึกว่าปัญหายังไม่หายไปไหนยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปจนได้คนเรามีดวงมีขึ้นมีลงมันจะไม่ได้มีปัญหาตลอดไปแล้วก็ไม่ได้มีความสุขตลอดไปจะสุขบ้างทุกข์บ้างสลับกันไปเป็นเรื่องปกติขอเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อคุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้เผลอแป๊บเดียวครึ่งปีหลังแล้วนะครับเหลือเวลาหกเดือนก็จะปีใหม่อีกแล้วนะหกเดือนสุดท้ายนี้ครึ่งปีหลังนี้คุณจะมีโชคดีอะไรบ้างมาดูกันคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ ห้าเหรียญ Five of Pentacles เก้าไม้เท้า Nine of Wands อ่ะเก้าไม้เท้าหรือเก้าคทาความหมายเดียวกันแล้วก็โอ้ดี หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles จะมีโอกาสมีโชคลาภในบางท่านหรือมีโอกาสตั้งตัวได้ใหม่เออมีโอกาสฟื้นฟูได้นะครับท่านที่มีปัญหาอยู่แล้วก็ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงดีดวงขาขึ้นหรือทายอีกอย่างได้ว่าถ้าท่านไหนที่ไปบนเคยบนอะไรไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ The Emperor คุณมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์สมาคมผู้คนใหม่ๆมีโอกาสรู้จักบุคคลชั้นสูงนะที่มีโปรไฟล์ดีกว่าหรือฐานะดีกว่าแบบนี้มีโอกาสเข้าไปรู้จักทำความรู้จักนะมีความเกี่ยวข้องหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะพัฒนาไปสู่การมีโปรไฟล์ที่ดีขึ้นได้เช่นกันแล้วก็ เด็กถือเหรียญเด็กเหรียญ Page of Pentacles คนที่มีปัญหามาตลอดสามารถใช้ช่วงเวลาครึ่งปีหลังนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเนื้อสร้างตัวได้ The Chariot งานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ถูกโฉลกมาก หรือคุณจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้นแล้วก็ปิดท้ายด้วย แปด เหรียญ Eight of Pentacles ชัดเจนกองนี้ตอกย้ำชัดเจนว่าช่วงเวลาครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีงามของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเริ่มต้นใหม่นะ คุณกองที่สอง มาขยายความกันว่าคุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้จากไพ่ทั้งหมดที่เปิดไปนะครับ พลังงานกองนี้ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ความตกทุกข์ได้ยากทั้งกายและใจไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการงานการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินหรือแม้แต่ความขัดสนทางจิตใจการขาดความอบอุ่นใดๆก็แล้วแต่ไม่มีที่ปรึกษาใดๆก็แล้วแต่คุณจะคลี่คลายจะพบทางออกนะครับ จากเดิมบางท่านที่อาจจะขัดสนการเงินหรือแม้แต่ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับการเงินโดยตรงอาจจะเป็นการขาดเพื่อนคู่คิดต้องคิดเองคนเดียวทำเองคนเดียวลุยเดี่ยวเหนื่อยแสนสาหัสที่ผ่านมาจะมีทางออกจะมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือ บางท่านที่โชคดีวาสนาดีทำบุญมาดีเตรียมตัวมาดีมีโอกาสได้โชคได้ลาภมีโอกาสได้เงินก้อนจากการที่คุณทำงานหนักมาโดยตลอดหรือแม้แต่การเสี่ยงโชคมรดกก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคลาภบางทีอาจจะไม่ได้มาในรูปของเงินทองจะเป็นความโชคดีด้านอื่นได้ของถูกใจมีคนดีๆเข้ามาหรือได้รับโอกาสดีๆก็เป็นไปได้นะหนึ่งเหรียญถ้าไม่ใช่เงินโดยตรงบางทีอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆการได้รับโอกาสให้ไปทำงานสำคัญๆแบบนี้ก็ได้เช่นกัน Hierophant ออกมาเตือนบอกว่าท่านที่เคยไปบนไว้ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่าลืมแก้บนอย่าลืมทำตามคำสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับแต่ถ้าท่านไม่เคยทำก็ไม่เป็นไรขอให้ใช้ชีวิตตามปกติตอนนี้ดวงกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นขอให้จิตใจยึดเหนี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้เหนียวแน่นเลยตอนนี้เรียกว่าคุณอาจจะยังเหนื่อยอยู่ปัญหาอาจจะยังไม่คลี่คลายปุ๊บปั๊บฉับพลันทันใจแต่ถ้าคุณมีจิตใจศรัทธามากพอปัญหาจะแก้ไขได้คลี่คลายได้และสิ่งใหม่ๆดีๆจะเข้ามาแน่นอน คุณมีโอกาสจะได้คบค้าสมาคมกับคนที่เรียกว่าอยู่ในแวดวงระดับสังคมชั้นสูงขึ้นไปกว่าคุณอ่าคนเราบางทีเราไม่อยากให้มีการแบ่งชนชั้นแต่ในสถานะจริงๆมันเลี่ยงไม่ได้ที่ในสังคมจริงๆมันจะมีลำดับขั้นของแต่ละบุคคลเช่นลำดับนี้ลำดับนี้ลำดับนี้ผู้น้อยผู้ระดับกลางระดับผู้ใหญ่อะไรแบบนี้คุณมีโอกาสพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีผู้อุปถัมภ์เข้ามาให้การดูแลสนับสนุนคุณการอุปถัมภ์นี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณโดยตรงแต่เป็นไปได้ว่าเขาจะให้การสนับสนุนซึ่งหมายความไปถึงการสนับสนุนให้ทำงานสำคัญดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ก็ได้นะครับตั้งแต่ไพ่หนึ่งเหรียญเมื่อกี้นะมีโอกาสเจอผู้ใหญ่มีโอกาสเจอคนสูงศักดิ์แน่นอนบางท่านมีโอกาสได้อัพตัวเองได้เข้าสู่แวดวงสังคมชั้นสูงเป็นไปได้ได้เข้าสู่แวดวงไฮโซไม่ว่าจะพบปะมีคนมารู้จักเพิ่มเติมหรือไปทำงานให้เขาถูกดึงตัวไปทำงานแบบนี้ได้คุณมีดีในตัวบางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในช่วงดวงตกหรือว่า เป็นช่วงหมองๆยังไม่เปล่งประกาย ข่าวดีคือครึ่งปีหลังนี้คุณจะได้เปล่งประกายมากขึ้นเปล่งประกายเต็มที่ มีคนเห็นคุณงามความดีของคุณมีโอกาสพัฒนายกระดับชีวิต ยกระดับสังคม และมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้พัฒนาตัวเองอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกระดับขั้นหนึ่งเป็นไปได้นะครับนะ สำหรับท่านที่ยังต่อแตะต่อแตะอยู่ขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพ ยังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี ครึ่งปีหลังนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี มีโอกาสที่จะเริ่มต้นในการลงทุนบางอย่าง ถ้ามีการเตรียมตัวไว้บ้างแล้ว หรือการที่จะทำงานสร้างโปรเจกต์สร้างอาชีพสร้างงานใดๆ แม้แต่อยากเปิดกิจการเล็กๆของตัวเองสามารถเริ่มทำได้เลย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เวลาที่ดีมากนะครึ่งปีหลังเนี่ยอย่ารอให้นานไปกว่านี้นะครับ งานที่มีการเดินทางมาเกี่ยวข้องจะโดดเด่นถูกโฉลกมาก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับยานพาหนะหรือการเดินทางใดๆก็แล้วแต่ หรือตีความอีกอย่างว่าคุณจะมีการเดินทางมากขึ้น เพื่อการติดต่อประสานงานติดต่อผู้คนแล้วจะนำโชคดีมาให้ก็ได้เช่นกัน แปดเหรียญใบสรุปบ่งบอกชัดเจน ตอกย้ำทุกพลังงานทุกใบที่เปิดมาแล้วว่า ครึ่งปีหลังนี้โชคดีของคุณอยู่ที่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การมีชีวิตใหม่ การมีสังคมใหม่ การตั้งหลักตั้งฐานใหม่ สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วไม่ต้องไปเสียดาย ไม่ต้องมองไปแล้วอะไรอาวรณ์ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับนะ เพื่อให้เห็นภาพนะ ไม่ต้องอะไรอาวรณ์อดีต มองปัจจุบันมองอนาคตแล้วตั้งมั่นมุ่งมั่น ว่าฉันจะทำให้ได้ ฉันจะเอาให้ได้ตามกำลังตามวาสนาตามกรรม ตามแรงบุญที่ทำมา โดยไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนใครทำงานอย่างซื่อสัตย์จุดสุจริตแบบนี้ และจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างเนื้อสร้างตัวดังกล่าว คุณสามารถเจริญเติบโตได้นับจากครึ่งปีหลังนี้ไป หก เดือนกว่าจะปีใหม่คุณยังทำอะไรได้อีกเยอะแยะ ขอเพียงคุณไม่นิ่งดูดายไม่นิ่งเฉยกับชีวิต ไม่ท้อแท้ชีวิตลุกขึ้นมา ยืนหยัดนะครับ อยากทำอะไรทำเลยตามกำลังนะ และคุณจะค่อยๆเติบโตได้ในครึ่งปีหลังนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะก้าวข้ามปีนี้ไปได้ อย่างน้อยๆก็คือชีวิตคุณจะพัฒนาขึ้นแน่นอนนะคุณกองที่สองประมาณนี้ ช่วงเวลาดีของการสร้างเนื้อสร้างตัวและอัปเกรดยกระดับชีวิตประมาณนี้ครับคุณกองที่สองครับโอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะ ในหัวข้อที่ว่าคุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ แป๊บเดียวแป๊บๆครึ่งปีหลังแล้วนะ มาครึ่งปีหลังนี้หกเดือนที่เหลือก่อนจะหมดปีนี้คุณจะมีโชคดีอะไรมาดูกันคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ หนึ่งถ้วย Ace of Cups อ่าโชคดีด้านความสัมพันธ์แน่นอน อ่าดูแล้วไม่ใช่ความรักแบบคู่รักแต่จะเป็นแนวมิตรภาพนะครับนะหกถ้วย Six of Cups เพื่อนฝูงนำพาเรื่องดีๆมาให้โอ้ยไอ้นี่โชคดีแล้วล่ะแล้วก็ The Magician โชคดีมาจากคนแวดล้อมดังกล่าวราวปาฏิหาริย์แบบที่คุณก็คาดไม่ถึงไม่คาดคิดอะไรแบบนี้เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ชีวิตจะเติบโตไปอีกขั้นนะครับ คนที่ลงทุนลงแรงมานานคาดหวังได้ถึงความเติบโต Seven of Cups จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามามากมายเลย เลือกเอาตามชอบตามความสะดวกได้เลย หก ไม้เท้าหรือ หกคทา Six of Wands หยิบจับอะไรก็จะสำเร็จนะครับนะ เดี๋ยวมาขยายความให้ Strength สิ่งยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายอ่าถ่ายให้อย่างนี้เลยใบนี้มาน่ารักมากสิงโตกับหญิงสาว ดูแล้วไม่ใช่ความเรื่องความสัมพันธ์ แต่จะเป็นเรื่องอ่างานยากจะกลายเป็นของง่ายประมาณนี้ Justice ทำอะไรได้อย่างนั้นยึดถือความถูกต้องแล้วดีเอง โอเค มาขยายความกันคุณกองที่สาม คุณจะมีโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้นะครับ โดดเด่นมากเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับอ่าคุณจะได้สังคมใหม่ๆ มีโอกาสได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่หุ้นส่วนใหม่อะไรก็แล้วแต่ กองนี้ต้องทายว่าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์แบบคู่รัก ความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักไม่เด่นแม้จะเป็นหนึ่งถ้วย แต่ผมกลับทายขอทายเป็นว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรที่จะนำโชคดีมาให้นำโอกาสทางการงานโอกาสในการพัฒนาชีวิตมาให้แบบนี้มากกว่า ชัดเจนมากๆไม่ว่าจะเป็นมิตรใหม่หรือมิตรเดิมๆเพื่อนเก่าที่รู้จักกันอยู่แล้วเขาจะนำโอกาสดีๆมาให้คุณในครึ่งปีหลังนี้ ลองเปิดหูเปิดตากว้างๆไว้บางคนนะช่วงนี้อาจจะที่ผ่านมาอาจจะเครียดไม่อยากพบปะผู้คนครึ่งปีหลังนี้ลองเปิดใจกว้างๆเออพบปะผู้คนเพิ่มขึ้นบ้าง ไปหาเพื่อนบ้างอะไร meeting ปาร์ตี้กันบ้างอะไรแต่พอสมควรนะปาร์ตี้ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเมาหัวลาน้ำไม่ใช่นะหมายถึงว่าพบปะกินข้าวแบบนี้เออ meeting สังสรรค์แบบนี้บ้างเบาๆถามทุกสุขกันเฮ้ยแกเป็นยังไงอะไรไงมีอะไรน่าสนใจบ้างปีนี้เทรนด์ตลาดเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงเอออะไรน่าลงทุนที่มันเป็นมีความเป็นไปได้ไม่ใช่ขายฝันอะไรแบบนี้มาคุยกันเพื่อนๆคุณมิตรภาพจะนำสิ่งดีๆมาให้ นำสิ่งดีๆมาให้อย่างเหลือเชื่อ บางทีโชคดีอยู่ที่เพื่อนของคุณนั่นแหละโดยที่คุณมองข้ามมาโดยตลอดโชคดีราวปาฏิหาริย์อยู่ที่เพื่อนของคุณคนในแวดวงเดียวกันคนคุ้นเคยนะครับคนต่างวัยก็ได้บางทีอ่ะเราอาจจะมองข้ามผู้ใหญ่หรือมองข้ามเด็กๆไปเรามองว่าเฮ้ยช่วงอายุห่างกันเยอะอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องเอาเข้าจริงคนต่างวัยสามารถนำโชคดีมาให้ได้เช่นกันแล้วก็ครึ่งปีหลังนี้ใครที่ลงทุนอะไรไว้เตรียมรับผลประโยชน์รับทรัพย์ได้เลยนะครับมันควรจะเป็นเวลาที่สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ออกดอกออกผลได้แล้วครึ่งปีหลังเนี่ยนะหกเดือนที่เหลืออยู่นี่ใช้ให้คุ้มถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดมุ่งมั่นตั้งใจทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอดครึ่งปีหลังนี้คุณจะได้ เก็บตักตวงผลอันหอมหวานแน่นอนแต่ถ้าขออนุญาตนะถ้าบางท่านไม่เคยทำอะไรไว้เลยถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีผลถูกไหมครับนะดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เราไม่ได้มาขายฝันว่าเฮ้ยดวงดีแล้วไปนอนเฉยๆแล้วมันจะรวยไม่ใช่ดวงดีแล้วให้รีบทำสิ่งที่ถูกต้องขยันทำงานขยันทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดการเติบโตเออดูดวงดูให้เกิดประโยชน์นะย้ำเลยนะไม่ใช่ดวงดีแล้วไปนอนเฉยๆมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่มีประโยชน์นะอย่างนั้นนะ เอาว่าดวงดีแล้วทำสิ่งดีๆ คุณจะมีทางเลือกที่เยอะขึ้นมีทางเลือกดีๆเข้ามามากขึ้นแต่ก็นั่นแหละทางเลือกทั้งหลายมันย่อมมีดีและไม่ดีปะปนกันไปนะครับในบรรดาตัวเลือกทั้งหลายเยอะแยะไปหมดมันต้องเรียกว่าพิจารณาดีๆตาดีได้ตาร้ายเสียบางทีมันจะมีบางอย่างที่เข้ามาเป็นมาเป็นภาพลวงตาเออภาพลวงตาที่ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยช่องทางนี้มันดีจังแต่ถ้าพิจารณาดีๆภาพลวงตามันจะเหมือนการขายฝันมันจะดีงามเกินไปอะไรจะดีขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกเออใช้เซนส์ของคุณวิจารณญาณของคุณหลักเหตุผลประกอบกับโชคชะตาเอามารวมๆกันแล้ววิเคราะห์ดูซิว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นไปได้หรือเหตุแบบนี้ผลมันจะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรประมาณนี้แล้วคุณจะแยกแยะได้ว่าตัวเลือกไหนของแท้ตัวเลือกไหนดีตัวเลือกไหนหลอกลวงตัวเลือกไหนขายฝันอะไรแบบนี้คุณจะพิจารณาได้ด้วยตัวเองไม่ยากเกินความสามารถ ครึ่งปีหลังนี้คุณมือขึ้นนะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองได้ขอให้เอาจริงก็แล้วกันแล้วก็เรียกว่ามั่นใจในตัวเองพอประมาณมั่นใจในตัวเองประมาณนึงฟังคนอื่นประมาณนึงเอาทุกอย่างเอาข้อมูลรอบด้านมารวมกันสมัยนี้ข้อมูลข่าวสารมันทั่วโลกแล้วเพราะฉะนั้นดูข้อมูลข่าวสารให้รอบด้านจากหลายๆแหล่งอย่าเชื่อใครเพียงแหล่งเดียวอย่าหูเบาอย่าฟังความข้างเดียวเอาข้อมูลเอาข่าวสารหลายๆแหล่งหลายๆด้านมาประมวลผลแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเออ สิ่งที่เคยยากจะง่าย สิงโตเชื่องแล้วเห็นไหม <laughs> ใบนี้มาสิ่งที่เคยยากจะง่ายครึ่งปีหลังนี้คุณอยากทำอะไรทำเลยโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆมันจะวนมาบางทีช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะปีละครั้ง สองสาม ปีครั้งหรืออาจจะเจ็ดปีแปดปีครั้งหนึ่งหรือสิบสองปีครั้งหนึ่งแบบนี้ช่วงเวลาดีๆไม่ได้มีบ่อยๆครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณอยากจะทำอะไรมันจะง่ายขึ้นของที่เคยรู้สึกว่ายากมันจะง่ายขึ้นอ้าวไม่เชื่อลองดูไปลองพิจารณาดูว่าของที่คุณเคยรู้สึกว่ายากทำไมมันดูง่ายขึ้นจังเลยเอออยู่ดีๆปุบปับมันง่าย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 เอาไปลองดูนะครับนะ สิ่งที่เคยยากจะอยู่ดีๆมันจะง่ายขึ้นอ่ะทายให้อย่างนี้และปิดท้ายด้วย Justice ยืนยันแน่นอนชัดเจนว่าดวงดีแล้วขอให้ยึดถือความถูกต้องอย่าไปทำอะไรเทาๆดำๆขอให้ยึดความถูกต้องความโปร่งใสความใสสะอาดไว้ขยันขันแข็งอย่างที่ถูกที่ควรพอบอกให้ขยันขันแข็งก็ไม่ใช่ไปทำงานหามรุ่งหามค่ำอดหลับอดนอนนั่นก็เกินไปเสียสุขภาพนะเอาแต่พอดีทางสายกลางประมาณนี้ยึดความถูกต้องเหตุดีผลย่อมดีท่องไว้แค่นี้พอเหตุดีผลย่อมดีทำดีได้ดีถ้าทำไม่ดีก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้ดวงดีแล้วทำดีๆทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นลงทุนลงแรงไปในทางที่ถูกต้องคุณจะได้รับผลตอบแทนที่หอมหวานแน่นอนประมาณนี้สำหรับครึ่งปีหลังนี้นะครับโชคดีของคุณก็ดังกล่าวทั้งหมดนะครับดวงเปิดแล้วตั้งใจทำมาหากินตั้งใจทำสิ่งถูกต้องนะครับโชคดีครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมอัพคลิปทุกวันเลยนะถ้าวันไหนคุณไม่เห็นคลิปผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะครับส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับโอเคครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ